อ่าไม่จับไม่จับเดี๋ยวคุณแม่ตัดเอง
ตรงเนี้ยมันลูก
มันเย็นมันเย็นมันเย็น
เย็น
ขยับขยับอย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะ กินไหมคะ
หากินตัวเด็กคนได้ไหม
กินได้ค่ะ
อ้าว
เมื่อกี้บอกอะไรขอกินด้วยคนได้ไหม
ขอกินยูนิคอร์นได้ไหม
ขอขอกินยูนิคอร์นได้ไหม
ค่ะ โอ้
โอ้
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลยค่ะ
อืมแบบสดชื่นเลยอร่อย
สดชื่นด้วยนะ
สดชื่นมากไหมคะ
เสียงสดชื่น
ทำไมไม่แตะตรงนี้อ่ะ
ทำได้ยังไงคะสดชื่น
ไม่ตั้งใจมือเลย
ซื้อเค้กมาจากร้าน
พี่แป้ง
ซื้อเค้กมาจากร้านค่ะ อยู่ทางไปโรงเรียนพี่วา
คุณแม่กินปะ
ค่ะต้องกินก่อนหนูก็แม่ตัดให้เนี่ย
เดี๋ยวคุณแม่ตัดตรงไปไปให้หนูหนูชอบ
เออ อืม
ต้องยำบัว ต้องไข่มุกต้องอันนี้ด้วยนะ
อืมโอเค ค่ะ
ทุกคนจะได้ไข่มุกเป็นของตัวเอง
พ่อกินข้าวแล้วเหรอคะ อืมโอเค โอเคค่ะจะเอาก่อนชิ้นแรก
หนู
โอเค
พี่วา พี่วา แล้วใครจะเอาตรงรูโปโปตรงนี้เนี่ย
เพราะ โอ้เค้กสตรอเบอรี่ผลไม้น่าทานมาก
โอ้ย
นี่ค่ะ
ช้อนหนูบ้าง
โอเคค่ะ อันที่สองใครเอาอันที่สองอันที่สองใคร
นั่งกล่องหนู
คนคน
เอา
คุณติ้ง
ที่สองใครคะ
น้องติ้งใช่ไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวไปให้คุณพ่อด้วยไหม
แต่ว่าคุณพ่ออยู่ไกลมาก
คุณพ่ออยู่ไกลมากคุณบอก
มา
อ่ะก็พรุ่งนี้
ไข่มุกของตัวเอง
พรุ่งนี้ก็